สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาว Podcast เรื่องเล่า ร้อยแปด ทุกๆท่านนะฮะ วันนี้เนี่ยหัวข้อที่เราจะนำมาพูดกันใน Podcast อี พี นี้เนี่ยก็เป็นเรื่องสบายๆ ซึ่งก็เป็น ห้า ข้อคิดเพื่อที่ใจที่เป็นอิสระนั่นเองนะฮะ ก่อนที่จะรับฟังกันเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเรื่องเล่าร้อยแปดของเรากันด้วย ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปฟังกันเลยนะฮะ คำถามว่าทำไมไม่เป็นแบบนี้ ทำไมไม่ทำแบบนั้น รู้ไหมความคาดหวังแบบนี้เนี่ยมันน่าอึดอัดใจ มันทำให้หมดอิสรภาพทางความคิดที่จะเติบโตได้แบบสบายใจฮะ ถ้าคุณเคยรู้สึกกังวล ไม่เป็นตัวของตัวเอง ไม่มีอิสระทางความคิด ไม่มีความกล้าที่จะแตกต่าง อึดอัดกับเรื่องรอบๆตัว ไม่เข้าใจว่าควรทำตัวอย่างไร บางครั้งเนี่ยก็เป็นตัวคุณเองนี่แหละ ที่ไปเป็นคนกดดันคนอื่น สร้างความคาดหวังกับคนอื่นมากจนเกินไป หรือหนักที่สุดเนี่ยนะฮะ ก็คือคุณเนี่ยกดดันตัวเองจนไม่สบายใจ รู้สึกอึดอัดกังวลจนทำอะไรอะไรได้ไม่ดีนัก เพราะมีความคาดหวังมากจนเกินไปนั่นเอง งั้นคงต้องหาทางสร้างใจที่เป็นอิสระให้กับคุณแล้วละฮะ ทำยังไงให้ใจเบาสบายขึ้น ใจที่สามารถสร้างเรื่องราวดีๆได้อีกมากมาย มาครับ มาดูกันว่าจะทำยังไงกันบ้างฮะ หนึ่ง ทุกคนเนี่ยนะฮะมีชีวิตในวิถีของเขา แน่นอนว่าเราเนี่ยมักจะชอบความ perfect ความพรั่งพร้อมและความสมบูรณ์แบบ ทุกอย่างที่เป็นได้ดั่งใจเรา คือที่สุดของความสุขสมใจ แต่เรื่องจริงเนี่ยนะฮะของชีวิตเนี่ยมันไม่ใกล้เคียงแบบนั้นเลยฮะ คุณเนี่ยไม่สามารถควบคุมทุกอย่างในชีวิตได้ ยิ่งเกี่ยวกับคน ความรู้สึกนึกคิด การแสดงออกของเขาเหล่านั้น ยิ่งห่างไกลจากการควบคุมได้ เราแต่ละคนเนี่ยความคิดเห็นต่างกัน ดีของคุณอาจจะแย่ของคนอื่นก็ได้ฮะ ยอมรับความคิดที่แตกต่างนี้เพื่อความสุขที่ไม่ต้อง perfect ทุกเรื่องก็ได้ สอง วางความคาดหวังลงเป็นครั้งคราว การเหนื่อยกับตัวเองมากที่สุดเรื่องหนึ่งเนี่ยนะฮะ คงหนีไม่พ้นความคาดหวัง คาดหวังให้ชีวิตก้าวหน้า คาดหวังให้ครอบครัวเนี่ยมีความสุข อยากให้หัวหน้างาน หรือลูกน้องเนี่ยรักใคร่ตนเอง ทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็นแค่ความคาดหวังที่สร้างมากดดันตัวเองทั้งนั้น ลองพิจารณาดูให้ดีฮะ ความคาดหวังมันหนักไปในบางครั้ง เหมือนเราเนี่ยนะฮะหยิบโซ่ตรวนมาผูกไว้ที่ขา ขยับไปไหนเนี่ยก็ลำบาก ลากเจ้าความคาดหวังก้อนโตที่ขาไปด้วย จะวิ่งจะเดินก็ไม่สะดวก จะตัดสินใจทำสิ่งใดเนี่ยก็ยากเย็น กลัวความผิดหวัง เราเนี่ยลองวางความคาดหวังลงบ้าง ปล่อยโซ่ตรวนความคิดออกบ้าง ไม่มีใครที่ชอบทรมานตัวเองตลอดเวลาหรอกนะฮะ แบบนั้นเนี่ยมันไม่ต่างกับคนบ้า ที่ไม่รู้อันไหนดีหรือไม่ดี จงวางความคาดหวังลงบ้างเป็นครั้งคราว ปล่อยให้ใจได้สุขสบาย ได้ผ่อนคลายบ้างก็จะดีนะฮะ สาม ใจอิสระคือใจที่คาดหวังแบบหลวมๆ เคยสัมผัสรับรู้แรงกดดันที่รุนแรงจากความคาดหวังของคนรอบข้างบ้างไหมฮะ อย่างสมัยเด็กๆเนี่ย ใครๆก็อยากให้เราได้ดี สอบได้อันดับดีๆในห้อง จะได้มีโอกาสศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยชื่อดังของประเทศ พอโตขึ้นมาเนี่ย ก็พูดกรอกหูว่าควรทำงานที่มั่นคง จะได้เงินเดือนสูงๆ จะได้มีหน้ามีตา มีชีวิตที่ดี มีครอบครัวที่ดี มีเงินมีทองไม่ขาดมือ คุณคงเคยเจอแบบนี้มาใช่ไหมล่ะมันเป็นเรื่องปกติที่เราทุกคนต้องผ่านเรื่องแบบนี้มาทั้งนั้นฮะ คนอื่นเนี่ยก็คาดหวังกันไปได้ทั้งนั้นแหละนะ แต่คำถามเนี่ยก็คือ คนที่โดนคาดหวังเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไงบ้าง สบายใจมากน้อยแค่ไหน กดดันมากน้อยแค่ไหน ถ้าเคยเจอ คุณจะรู้ดีว่าการถูกคาดหวังเนี่ยมันน่าหนักใจ มันแสนอึดอัดขนาดไหน วันนี้คุณจำได้แล้ว งั้นลองลดความคาดหวังลงดีไหม คาดหวังได้ แต่ขอให้แค่หลวมๆก็พอยังคงรักษาสัญญากับตัวเองว่าต้องทำให้ได้ แต่ก็ต้องยอมรับได้ว่าถ้าผิดหวังแล้ว ไม่เป็นดั่งความคาดหวังก็แค่พยายามใหม่ ตบบ่าตัวเอง แล้วก็ลุกขึ้นสู้ใหม่แค่นั้นเองฮะ สี่ เข้าใจคนอื่นบ้างก็อยู่ร่วมกันได้ อย่าเห็นพื้นที่ส่วนตัวของคนอื่นเป็นพื้นที่ส่วนรวมฮะ ให้คนอื่นเนี่ยได้หายใจในที่ที่ของเขาบ้าง อย่าเอาความคิดของคุณตัดสินคนอื่นไปเสียหมดฮะอย่าไปขีดเส้นถูกผิดให้คนอื่นให้มากมาย ไม่มีใครชอบการโดนบังคับ ทุกคนอยากมีอิสระในความคิดและการกระทำ ใช้หัวใจของคุณเรียนรู้ที่จะเข้าใจคนอื่นบ้าง เข้าใจแบบใจเขาใจเรา แค่นี้ความสุขมันก็เกิดได้แล้ว เราเนี่ยก็จะสามารถอยู่ร่วมกันแบบไม่มีความอึดอัดใจได้ การให้เกียรติซึ่งกันและกัน มันสร้างความสุขใจให้เกิดได้ไม่ยากแล้วล่ะฮะ ห้า ออกมาเป็นคนดูจะเห็นภาพกว้างขึ้นบางครั้งเนี่ยการเป็นผู้เล่นในสนามเองเนี่ยมันก็เจ็บตัวมากเกินไปนะฮะว่าไหมถ้าลองเอาตัวเข้าแลกกับทุกเรื่องตรงๆตลอดเวลาเนี่ยคนที่เจ็บตัวก็คือคุณเองไม่ใช่หรืองั้นลองใช้แผนสำรองดูบ้างไหมลองถอยออกมาหนึ่งก้าวขยับมาเป็นผู้เล่นสำรองที่นั่งอยู่มานั่งข้างสนามคนที่สามารถเห็นทุกมุมของเกมนี้ลองมาเป็นคนที่เห็นภาพกว้างโดยรวมของสถานการณ์ไม่ดีนี้ดูบ้างไม่แน่นะคุณอาจจะเห็นรูรั่วช่องโหว่ที่จะวิ่งแทรกตัวก้าวไปเป็นผู้ชนะในเกมชีวิตนี้ก็ได้นะฮะและนี่แหละฮะก็คือห้าข้อที่จะช่วยให้คุณเนี่ยมีใจที่เป็นอิสระมีความสุขได้แม้ยามผิดหวังหัวเราะได้เต็มที่ได้ง่ายขึ้นถ้าลองวางความคาดหวังลงบ้างลองขยับมองมุมกว้างบ้างคาดหวังได้แต่ก็รู้ว่าทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นได้และดับลงได้เรื่องของความทุกข์ความสุขสมหวังมันเป็นเรื่องธรรมดามันเกิดขึ้นได้ทั้งนั้นคิดแบบนี้รับรองคุณสุขได้อีกเยอะเชื่อเถอะนะ เพื่อนๆที่รับฟังจบแล้วเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเรื่องเล่าร้อยแปดของเรากันด้วยนะฮะและที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในช่องวิดีโอของเราต่อไปนะฮะซึ่งเราเนี่ยไม่ได้มีคลิปแค่เฉพาะรายการ Podcast เท่านั้นเราจะมีเรื่องเล่าอื่นๆอีกมากมายที่คอยติดตามกันนะฮะวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ